สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Arin Food Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็มีสูตรน้ำจิ้มไก่รสเด็ดมาฝากกันค่ะ ส่วนผสมและวิธีทำเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยค่ะ ส่วนผสมของน้ำจิ้มไก่ในวันนี้นะคะ ก็จะมีพริกสดสีแดง กระเทียม เกลือ น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะทำการโขลกกระเทียมแล้วก็พริกสดสีแดงให้พอแหลกนะคะ ตำพริกให้แหลกประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะใส่พริกกระเทียมที่โขลกไว้ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือนะคะ น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเปิดไฟกลางนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกระทั่งส่วนผสมของเราเดือดค่ะ เมื่อส่วนผสมของเราเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเบาไฟลงแล้วก็เคี่ยวต่อค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวส่วนผสมมาได้สักพักหนึ่งนะคะ ส่วนผสมของเราก็เริ่มจะข้นแล้วค่ะ เมื่อส่วนผสมข้นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลองชิมน้ำจิ้มไก่กันนะคะ น้ำจิ้มไก่สูตรนี้นะคะ ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวกับหวานพอๆกันค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่ชอบทานเปรี้ยวก็สามารถเติมส่วนผสมของน้ำส้มสายชูเข้าไปเพิ่มได้ค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมของน้ำจิ้มไก่ เรามีโพสต์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถนำอัตราส่วนผสมนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Arin Food Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมีสูตรน้ำจิ้มขนมจีบมาฝากค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะประกอบไปด้วยน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ พริกขี้หนู แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ นำส่วนผสมทุกอย่างไปเคี่ยวนะคะ เริ่มจากน้ำตาลทรายค่ะ พริกนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเคี่ยวส่วนผสมจนกระทั่งมีลักษณะข้นเล็กน้อยนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ข้นประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ สูตรน้ำจิ้มขนมจีบนะคะ เรามีแชร์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ คุณผู้ชมสามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ